แม่เป้งเนี่ยเอาไปทำอะไร
ขัวต้มใส่ปลาก็ได้เนาะ เปรี้ยวๆ
ตอนแรกสาวเปียไปดูกะว่าไอ้นี่เนาะ
จะเอามาแค่จักจักหน่อยนึง
มาใส่แกงหน่อไม้เนาะ
เอามาแกงหน่อไม้ ค่ะ
นี่แม่เป้งมัน
ทุกคน นี่นี่ทุกคน แม่เป้ง สาวเปียเอาไปคั่วแซ่บ
ขัวแซ่บอะ แกงใส่ปลาก็แซ่บ
เมื่อกี้พ่อใหญ่เอกกินเปล่าๆเลยทุกคนเพราะว่ามันแซ่บ โอ้ยอ้วน สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ผู้เข้ามาชมทั่วโลกของบ่าวไทยและสาวเปียทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบสองแล้วนะครับ เดือนกุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม อ่าบรรยากาศตอนเปิดคลิปของบ่าวไทยก็จะแปลกๆตาหน่อยครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ไร่มันของแม่อ้อมครับผม ข้างหน้าก็จะเป็น อ่าไร่ยางของพ่อใหญ่ ไร่มันไร่ยาง แล้วก็เป็นไร่นาของสาวเปีย ตอนแรกวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็ไม่ได้คิดจะทำคลิปนะครับผมกะว่าจะไปใส่ตุ้มตอนเย็นแล้วก็เอาไปลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องดูกันพรุ่งนี้ ไม่ได้ตั้งใจครับทุกคน นี่มาดูแม่อ้อมขึ้นหน่อไม้ อันนี้เขาเรียกว่าหน่อไม้อะไร
แหนงหน่อไม้ค่ะ
ดูแหนงทุกคน ที่จะอบอวบอ้วนๆแม่อ้อมจะแกงหน่อไม้ให้กิน
เอาไปแกงพรุ่งนี้ค่ะ
ตอนแรกไม่ได้ว่าจะทำคลิปครับทุกคนทีนี้
สาวเปีย
สาวเปียไปแย่ไข่มดแดงมาเนาะ ดูทุกคน แดดส่องไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า สาวเปียว่านี่มีแต่ไข่เลยทุกคน ไข่เยอะมาก มดก็เยอะเช่นกัน ไปไงมาไงถึงได้ล่ะสาวเปีย ถึงอยู่ดีถึงไปแย่
ว่าจะเอามาแกงใส่หน่อไม้เนาะ แต่ว่าสาวเปียไม่คิดว่าจะได้ค่ะ
เอาไปแกงพรุ่งนี้บ่นะอ้อม หน่อไม้
แม่น
แม่อ้อมบอกเอาไปแกงพรุ่งนี้ แม่อ้อมขึ้นเองเลยนะครับทุกคน สูงมาก
ไปท้ายก่อนออกมา
<laughs> จะจะไปขึ้นได้ยังไง นู่นนู่นตรงนู้นนู่นทุกคน นู่นเห็นไหมเห็นกอเห็นกออ่ากอไผ่ไหม กอหน่อไม้เหรอ เอามาทุกคน ตอนแรกเมื่อกี้ว่าจะถ่าย ทีนี้สาวเปียวว่ามีแต่ไข่เลยไม่มีแต่ไข่อ้วน ดูทุกคน โอ้ยหมดเยอะมาก แล้วบ่าวไทยก็แพ้ แล้วบ่าวไทยก็แพ้หมด ทุกคน ป๊าด มีแต่ไข่มันอ้วนเลยครับ โอ้ยมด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  มีไข่อ้วนเลยทุกคน อย่างนี้คือหมาแล้วเนาะน้าอ้อม
แม่น อืม
โอ้ยมีตัวหอบไข่หนีด้วย
เดี๋ยว
โอ้ยหมดหมด เวลานั่นไข่ออกไออยู่ที่เดิมไม่ได้นะครับทุกคนต้องขยับไปเรื่อยเพราะว่า มดที่นี่มันแตกออกมาก็จะอยู่ตรงที่นั้น
เดี๋ยวครูมาใส่ในปีกมันไว้
แม่เป้งมัน แม่เป้งก็ตัวมีตัวใหญ่เลยทุกคน นี่ โอ้มีแต่ไข่ใหญ่ๆทุกคนเอ้ย แม่อ้อมเป็นคนลงมือเองเลยครับ สาวเปียไป ไปแย่มาจนไปโดนอะไรมาไม่รู้มือเขียว
คอโดนปูดไม้
มันต้องเตรียมพร้อมกว่านี้
<laughs> วันนี้ไม่ได้เตรียมพร้อมไม่ได้อะไรเลยทุกคนมานั่งเล่นไม่บ้านแม่อ้อม ไปซื้อข้าวปุ้นซาวมากินแล้วก็นั่งเล่นทีนี้ แม่อ้อมกับสาวเปียก็ไปหักหน่อไปไอ้นี่หน่อไม้ หน่อไม้เสร็จปุ๊บนอนเล่นกันอยู่แป๊บเดียวสาวเปียว่าเดินไปดูรังมดแดงก่อนนะ อยู่ดีก็ไปแย่เลย
ใส่แกงหน่อไม้
แดดแรงมาก
คันส่งได้ไคเนาะ แต่ว่าเราก็คือจั่งส่งกัน
จักยายจะส่งยังไงเนาะ
บ่เห็นคนอื่นส่งกัน
น้อมีร่มไหม
หยุด
จะเอามากลาง มองไม่เห็นด้วยเนี่ย
มันก็ตัดมาตอนนี้ที่ละ
ไปทุกคนเดี๋ยวจะจะอ่าเดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็จะถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะครับเพราะว่า แดดมันแรงมากเลยครับทุกคนตอนนี้กำลังสองโมงกว่าแดดกำลังลงเลย
นี่โคตรงามเลยบัดนี้
ป๊าดพี่น้อง มีแต่ไข่มันอ้วน คนดู อุ้ยจับแรงไม่ได้อีกเนาะ
ไม่ใช่จะได้เป็นครึ่งโลอยู่บ่
ทุกคนดูจิตา
สาวเปีย
บ่อยู่แล้วเครื่องโล
สาวเปียแย่แค่สี่ลัง
แต่เปียว่ายังเหลืออีกนะครับไว้ถ่ายคลิปใหม่ เดี๋ยวแม่ใหญ่อ้อมจะพาไปไปแย่ รอวันหลังก่อนครับ ไม่ไม่ใช่จะวันหลังไม่ใช่จะพรุ่งนี้บ่
เอามื้อ
อืม
กลับไม่ใช่กลับมาลังหายบ่
อื่นนี้ โอ้มีคนมาแย่ดอก
แม่เป้งเนี่ยเอาไปทำอะไร
ขัวต้มใส่ปลาก็ได้เนาะ เปรี้ยวๆ
ตอนแรกสาวเปียไปดูกะว่าไอ้นี่เนาะ
จะเอามาแค่จักจักหน่อยนึง เอามาแกงหน่อไม้
มาใส่แกงหน่อไม้เนาะ
ค่ะ
นี่แม่เป้งมัน
ทุกคน นี่นี่ทุกคน แม่เป้ง สาวเปียว่าไปคั่วแซ่บ
ขัวแซ่บอะ แกงใส่ปลาก็แซ่บ
เมื่อกี้พ่อใหญ่เอ๋กินเปล่าๆเลยทุกคนเพราะว่ามันแซ่บ โอ้ยอ้วน โอ้ยมีแต่ไข่ใหญ่เนาะสาวเปีย
น่าจะครึ่งโลอยู่
พรุ่งนี้ค่อยไปแย่ใหม่เนาะ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็ตามจริงไม่ได้กะจะลงคลิปครับผมไม่ได้ตั้งใจจะลงตอนเย็นพ่อสาวเปียว่าจะพาไปใส่ตุ้มเนาะ
ค่ะ
ใส่ตุ้มแถวบ้านอยู่แล้วครับไปใส่คลองแถวบ้าน ก็ไม่ได้คิดอะไรทีนี้ ไปส่งหลานมา สาวเปียว่าให้ไปสาวเปียกับแม่อ้อมว่าให้ไปเอาแป้งมาให้หน่อยจะเอามดออก จะเอามดออกจากไข่ บ่าวไทยก็เลยเลยรีบขับรถกลับไปบ้านไปเอาแป้งมาทุกคน ตอนแรกไม่คิดว่าจะหมานเพราะวันแรกที่เคยตั้งใจจะมาถ่ายสาวเปียได้จากไข่เล็กเนาะ
ค่ะตอนนั้นไล่มะม่วงสาวเปียค่ะ
ดูที่ไหนทุกคน
ได้ไข่เล็ก
ตะวันตอนเด้เนาะ
มีแต่สวยๆเลยค่ะ
งามเลยครับจะเอาไปทำกินตอนไหนนี่
ว่าจะแกงใส่หน่อไม้ก็น่าจะพรุ่งนี้เนาะ
สาวเปียว่าแกงใส่หน่อไม้ก็น่าจะพรุ่งนี้จะเก็บไว้ยังไงล่ะเนี่ย
นี่ค่ะหน่อไม้ ใส่ตู้เย็นไว้เลยค่ะเพราะว่าเราใส่แป้ง
ใส่ตู้เย็นไว้ครับเพราะว่าใส่แป้งไว้แล้วนี่หน่อไม้ทุกคน ก็ผลการหาอยู่หากินเนาะ
ค่ะหน่อไม้ไม่เยอะออกมันคุณขึ้น
หน่อไม้นี่ก็อยู่ในไร่ของแม่อ้อมครับผมแม่อ้อมเป็นคนขึ้น
ตัดกอออกแล้วก็เขาแตกแหนงค่ะ
ไข่นี่ก็อยู่ในไร่พ่อใหญ่มีแต่ไข่ใหญ่ๆเลยก็ อยู่บ้านเนาะไม่ได้ไปไหนเลยเนาะไม่ได้ซื้อสักบาทเลยครับนี่
ค่ะ
อันนี้ถ้าเกิดเป็นตลาดเขาใส่ถุงนิดเดียวเนาะยี่สิบบาทเนาะ
ถ้วยเล็กๆค่ะยี่สิบบาท
ยี่สิบ เล็กๆนิดเดียวทุกคนนี่แค่นี้
สำหรับกินแค่คนเดียว
ยี่สิบ ยี่สิบสามสิบครับทุกคนแบบกินได้คนหนึ่งครับพออิ่มอันนี้ก็น่าจะได้แบบถ้าขายก็ได้เป็นร้อยสองร้อยอยู่เนาะ
เขาขายแถวบ้านสะเปียวเขาขายกิโลละ กิโลละเท่าไหร่นะ
กิโลเท่าไหร่สามร้อยป่ะ สามร้อยเนาะ
ค่ะ
ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนก็ ถ่ายให้ดูเลยเรียวๆเลยครับผมไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลย อยู่ดีก็ถ่ายเลยครับ เอาละครับทุกคน คลิปของวันนี้ก็เป็นคลิปของวันที่อ่ายี่สิบสองครับเดือนกุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ที่บ่าวไทยกับสาวเปียได้ไข่กับหน่อไม้วันนี้ก็ที่ไรนาของเจ้าของทั้งนั้นเลยเนาะ
ค่ะ
ของแม่อ้อมครับผมกับของพ่อใหญ่วิ ใช่ไหมไข่เอามาจากได้พ่อใหญ่วิเนาะ เอาละครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบมาคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆพวกเรานะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ